จากที่เราเคยไปเช็คอินแต่ในคาเฟ่ห้องแอร์ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศดื่มกาแฟ บนคาเฟ่ไม้ไผ่ลอยกลางน้ำ ที่ได้ชื่อว่าเป็นทะเลน้ำจืดแห่งเมืองกาฬสินธุ์ นั่นก็คือคาเฟ่น้ำดำ ร้านกาแฟสุดชิลที่ลอยอยู่ในเขื่อนลำปาว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะคาเฟ่น้ำดำตั้งอยู่ที่บ้านท่าเรือภูสิงห์ เราแนะนำให้ตั้ง จี พี เอส ไปเลยค่ะ สะดวกดี ไปถึงก็จอดรถไว้แถวร้านขายของฝากเมืองกาฬสินธุ์ แล้วก็เดินต่อไปอีกหน่อย ก็จะเจอสะพานไม้ไผ่ที่ทอดยาวไปยังตัวคาเฟ่ ที่เป็นไม้ไผ่ลอยอยู่บนผิวน้ำของเขื่อนลำปาวคาเฟ่น้ำดำ หรือใครอยากจะเรียกน้ำดำคาเฟ่ก็ไม่ว่ากัน เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ที่นี่มีเครื่องดื่มให้เลือกหลายเมนู แล้วก็มีเค้กอร่อยๆให้กินด้วยค่ะบรรยากาศของคาเฟ่ดีมากๆเลย ลมเย็นสบายตลอดทั้งวัน มองไปก็เจอพื้นน้ำของเขื่อนลำปาว เจอท้องฟ้าที่สีฟ้าสดใส ต้นไม้ใบไม้ก็เขียวขจี ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ให้ feel ทะเล feel มัลดีฟของภาคอีสาน เรามาชมบรรยากาศสวยๆ และดื่มกาแฟอร่อยๆ ของคาเฟ่น้ำดำไปด้วยกันเลยนะคะ